ดุจประทีปส่องไทยนำใจราษฎร์ บรมนาถชนนีศรีสยาม พระคือแม่แผ่สุขไทยทุกนาม ทั่วเขตคามสดุดีศรีแผ่นดิน ทรงคู่บุญหนุนเติมเฉลิมฉัตร ทุกทิศทัศน์โอบเอื้อเกื้อทุกถิ่น พระเมตตาผาสุกทุกชีวิน ชาวลำปางสานศิลป์ปิ่นมณี ทรงเพิ่มค่าหัตถศิลป์แผ่นดินสยาม ศิลปาชีพงดงามทุกถิ่นที่ ดินน้ำป่าธำรงวงจักรี พระภูมิสมประสงค์วงเทวัญ น้อมถวายบังคมบรมนาถ แทบเบื้องบาทเอกนารีศรีไอสวรรค์ ทรงสถิตเป็นร่มไทรไทยนิรันดร์ ทรงปรีเปรมเกษมสันต์นิรันดร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางทิติพรจินดาหลวง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง ในนามกรรมการ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดและกิ่งกาชาดอำเภอ ในจังหวัดลำปาง